อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่3มหาวรรคเล่มหนึ่งว่าด้วยการสงสัยในวันทำอุโบสถเป็นต้นไปจนจบ กัณฑ์ที่ 45 คัมภีร์มหาวรรคว่าด้วยการสงสัยในวันอุโบสถเป็นต้นไปจนจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิทะปนะภิกขเวอัญญตรัสมิง อาวาเสตถหุโปสเท สัมภหุลาอาวาสิกาภิกขุ สันนิปตันติจตารโรวาอติเรกาวาเตชานันติอัฏฐันเย อาวาสิกาภิกขุ อนาคตาติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกคำเทศนามหาวิถารนัยไตรภาคกัณฑ์ที่ 45 ว่าด้วยการสงสัยในวันทำอุโบสถเป็นต้นไปในคัมภีร์มหาวรรค ตามพระบาลีสืบต่อไปเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในอาวาสหนึ่งมีภิกษุประจำอาวาส ประชุมกันสี่องค์หรือเกินกว่าในวันอุโบสถมีอยู่ ภิกษุเหล่านั้นรู้อยู่ว่าพวกภิกษุในอาวาสอื่นที่ยังไม่มา มีอยู่ ภิกษุเหล่านั้นก็สงสัยว่าการที่พวกเราจะทำอุโบสถจะสมควรหรือไม่ สงสัยดังนี้แล้วก็ทำอุโบสถสวดปาติโมกข์ เมื่อภิกษุเหล่านั้นสวดปาติโมกข์อยู่มีภิกษุในอาวาสอื่นมามากกว่า ภิกษุเหล่านั้นต้องสวดปาติโมกข์อีกสงพวกที่สวดไปก่อนแล้วนั้นต้องทุกกฎ ถ้ามีภิกษุอาวาสอื่นมาเท่ากันหรือน้อยกว่าภิกษุมากที่สวดแล้วก็เป็นอันสวดดีแล้วต้องฟังที่ยังเหลืออยู่ พวกสวดแล้วต้องทุกกฎถ้าในอาวาสหนึ่งมีภิกษุประชุมกันสี่องค์ หรือเกินกว่าในวันอุโบสถภิกษุเหล่านั้นรู้อยู่ว่า ภิกษุในอาวาสอื่นที่ยังไม่มายังมีอยู่ภิกษุเหล่านั้นสงสัยว่า พวกเราจะทำอุโบสถจะสมควรหรือไม่แล้วก็ทำอุโบสถสวดปาติโมกข์ พวกภิกษุเหล่านั้นสวดปาติโมกข์แล้วมีภิกษุอาวาสอื่นมามากกว่า ภิกษุเหล่านั้นต้องสวดปาติโมกข์อีกถ้าพวกที่มานั้นเท่ากันหรือน้อยกว่าไม่ต้องสวดปาติโมกข์อีก เมื่อภิกษุเหล่านั้นสวดปาติโมกข์แล้วแต่ยังไม่ได้เลิกประชุมมีภิกษุในอาวาสอื่นมามากกว่าต้องสวดอีกถ้ามีเท่ากันหรือน้อยกว่าไม่ต้องสวดอีก ถ้าสวดปาติโมกข์จบแล้วที่ประชุมลุกไปบ้างแล้วก็มีจึงมีภิกษุวัดอื่นมามากกว่าต้องสวดอีกถ้ามาเท่ากันหรือน้อยกว่าไม่ต้องสวดอีก ถ้าสวดปาติโมกข์จบแล้วที่ประชุมลุกไปหมดแล้วมีภิกษุ วัดอื่นมามากกว่าต้องสวดอีกถ้าเท่ากันหรือน้อยกว่าไม่ต้องสวดอีก ส่วนพวกที่สวดไปแล้วต้องทุกกฎทั้งนั้นจบข้อว่าด้วยความสงสัยเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าในอาวาสหนึ่งมีภิกษุประจำอาวาสประชุมกันสี่องค์หรือมากกว่าสี่องค์ในวันอุโบสถภิกษุเหล่านั้นรู้อยู่ว่า ภิกษุในอาวาสอื่นที่ยังไม่มาก็มีภิกษุเหล่านั้นนึกกลัวผิดว่าการที่พวกเราจะทำอุโบสถจะสมควรหรือไม่แต่แล้วก็ได้ทำอุโบสถ ได้สวดปาติโมกข์ เมื่อภิกษุเหล่านั้นสวดปาติโมกข์อยู่นั้นก็ดีพอสวดจบแล้วก็ดีพอสวดจบแล้วยังไม่เลิกประชุมก็ดีสวดจบแล้วเลิกประชุมไปแล้วเป็นบางพวกก็ดีสวดจบแล้วเลิกประชุมไปหมดแล้วก็ดีเมื่อภิกษุอาวาสอื่นมามากกว่าต้องสวดอีกถ้ามาเท่ากันหรือน้อยกว่าไม่ต้องสวดอีกพวกที่มานั้นต้องบอกความบริสุทธิ์แก่ภิกษุพวกนั้น ส่วนภิกษุพวกนั้นต้องทุกกฎทั้งนั้นจบข้อความว่าด้วยความผิดเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าในอาวาสหนึ่งมีภิกษุประจำอาวาสประชุมกันสี่องค์ หรือมากกว่าในวันอุโบสถภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้มุ่งต่อความแตกกันว่าพวกนั้นจงเสียไปเราไม่ต้องการพวกนั้นแล้วจึงทำอุโบสถสวดปาติโมกข์เมื่อสวดปาติโมกข์อยู่นั้นก็ดีเมื่อสวดจบแล้วก็ดีเมื่อสวดจบแล้วยังไม่เลิกประชุมก็ดีสวดจบแล้วเลิกประชุมแล้วเป็นบางพวกก็ดีสวดจบแล้วเลิกประชุมไปหมดแล้วก็ดี มีภิกษุในอาวาสอื่นมามากกว่าต้องสวดอีกถ้ามาเท่ากันหรือน้อยกว่าไม่ต้องสวดอีกพวกที่มานั้นต้องบอกความบริสุทธิ์ต่อพวกที่สวดแล้ว แต่พวกที่สวดแล้วนั้น ต้องถุลใจทั้งนั้นจบข้อว่าด้วยมุ่งจะให้ แตกกันมุ่งจะทำให้แตกกันเพียงเท่านี้ เราดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าในอาวาสหนึ่งมีภิกษุประชุมกันสี่องค์หรือเกินกว่าในวันอุโบสถ ภิกษุเหล่านั้นไม่รู้ว่าภิกษุในอาวาสอื่นกำลังย่างเข้ามาภายในสีมาก็มีภายในสีมาก็ดีไม่รู้ว่าย่างเข้ามาภายในสีมาแล้วก็ดี ไม่เห็นย่างเข้ามาภายในสีมาก็ดีไม่เห็นย่างเข้ามาแล้วในภายในสีมาก็ดี ไม่ได้ยินว่ากำลังย่างเข้ามาภายในสีมาแล้วสู่ภายในสีมาก็ดี พวกภิกษุที่อยู่ประจำอาวาสด้วยกันไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยิน พวกนั้นกำลังย่างเข้ามาสู่สีมาหรือย่างเข้ามาสู่สีมาแล้วก็ดี พวกประจำอาวาสไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินก็ดีพวกอาคันตุกะกำลังย่างเข้ามาสู่สีมาหรือย่างเข้ามาแล้วก็ดีพวกอาคันตุกะไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินว่าพวกประจำ อาวาสกล่าวยะก้าวยะกำลังย่างเข้ามาหรือย่างเข้ามาภายในสีมาก็ดีพวกอาคันตุกะต่อพวกอาคันตุกะด้วยกันไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินซึ่งกันและกันก็ดี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าพวกประจำอาวาสเข้าใจว่าวันนั้นเป็นวัน15 ค่ำ ส่วนพวกอาคันตุกะเข้าใจว่าเป็นวัน15 ค่ำ ถ้าพวกประจำอาวาสมากกว่าพวกอาคันตุกะต้องคล้อยตามพวกประจำอาวาส ถ้าเท่ากันก็ต้องคล้อยตามเหมือนกันถ้าพวกอาคันตุกะมากกว่าพวกประจำอาวาสต้องคล้อยตาม ถ้าพวกประจำอาวาสเห็นว่าวันนั้นเป็นวัน15 ค่ำส่วนพวกอาคันตุกะเห็นว่าเป็นวัน14 ค่ำ ถ้าพวกประจำอาวาสมากกว่าหรือเท่ากันพวกอาคันตุกะก็ต้องคล้อยตาม ถ้าพวกอาคันตุกะมากกว่าพวกประจำอาวาสต้องคล้อยตาม ถ้าพวกประจำอาวาสเห็นว่าวันนั้นเป็นวันค่ำหนึ่งส่วน พวกอาคันตุกะเห็นว่าเป็นวัน15 ค่ำ ถ้าพวกประจำอาวาสน้อยกว่าหรือเท่ากันไม่ประสงค์จะให้พวกอาคันตุกะร่วมอุโบสถด้วยก็ดีพวกอาคันตุกะต้องไปทำอุโบสถนอกสีมาถ้าพวกอาคันตุกะมากกว่าต้องให้ร่วมด้วยหรือให้ไปเสียนอกสีมา ถ้าพวกเราประจำอาวาสเห็นว่าวันนั้นเป็นวัน15 ค่ำส่วนพวกอาคันตุกะเห็นว่าเป็นวันค่ำหนึ่ง ถ้าพวกประจำอาวาสมากกว่าหรือเท่ากันควรให้ร่วมอุโบสถด้วยหรือควรให้ไปเสียภายนอกสีมา ถ้าพวกอาคันตุกะมากกว่าไม่ประสงค์จะให้พวกประจำอาวาสร่วมอุโบสถด้วยก็ดีพวกประจำอาวาสต้องออกไปทำอุโบสถนอกสีมา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุอาคันตุกะได้เห็นกิริยาอาการเห็นเพศภัณฑ์เห็นเครื่องหมายเห็นอุเทศเห็นเตียงต่างฟูกหมอนน้ำฉันน้ำใช้ และบริเวณของพวกภิกษุประจำอาวาสเรียบร้อยดีแล้วเสือกสงสัยว่า พวกภิกษุประจำอาวาสมีอยู่หรือไม่แต่ก็ไม่ได้ค้นหา ได้พากันทำอุโบสถทีเดียวต้องทุกกฎ พวกนั้นสงสัยแล้วค้นแต่ค้นแล้วไม่เห็นจึงได้ทำอุโบสถหาอาบัติไม่ได้ พวกนั้นสงสัยแล้วค้นค้นแล้วเห็นได้ร่วมทำอุโบสถด้วยกันหาอาบัติไม่ได้ พวกนั้นสงสัยแล้วค้นค้นแล้วเห็นเห็นแล้วทำอุโบสถแยกกันต้องทุกกฎ สงสัยแล้วคือแล้วค้นค้นแล้วเห็นเห็นแล้วจะมุ่งให้แตกกันว่าพวกนั้นจงเสียไป พวกเราไม่ต้องการแล้วทำอุโบสถต้องถุลใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุอาคันตุกะได้เห็นกิริยาการเพศภัณฑ์ เครื่องหมายอุเทศเสียงเดินจงกรมเสียงสาธยายเสียงไอจาม ของพวกประจำอาวาสแล้วสงสัยว่าพวกประจำอาวาสมีอยู่หรือไม่ เมื่อสงสัยก็ไม่ค้นพากันทำอุโบสถทีเดียวต้องทุกกฎ ค้นแล้วไม่เห็นจึงได้ทำอุโบสถก็ดี เห็นแล้วทำอุโบสถด้วยกันก็ดีก็หาอาบัติที่ได้ เห็นแล้วแยกกันทำอุโบสถต้องทุกกฎเห็นแล้วมุ่งจะให้แตกกันด้วยคิดว่าพวกนั้นจงเสียไปเราไม่ต้องการกับพวกนั้นแล้วทำอุโบสถต้องถุลใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุพวกประจำอาวาสได้เห็นกิริยาอาการเพศภัณฑ์เครื่องหมายอุเทศบาทจีวรผ้าปูนั่ง น้ำล้างเท้าที่ยังเหลืออยู่ของพวกภิกษุอาคันตุกะครั้นเห็นแล้วก็สงสัยว่าพวกภิกษุอาคันตุกะจะมีหรือไม่ แล้วภิกษุเหล่านั้นก็ไม่ค้นได้ทำอุโบสถทีเดียวภิกษุเหล่านั้นต้องทุกกฎครั้นค้นแล้วไม่เห็นจึงทำอุโบสถหาอาบัติไม่ได้ เห็นแล้วทำอุโบสถด้วยกันก็หาอาบัติไม่ได้เห็นแล้วทำอุโบสถแยกกันต้องทุกกฎเห็นแล้วทำอุโบสถโดยมุ่งให้แตกกันว่าพวกนั้นจงเสียไปเราไม่ต้องการพวกนั้นต้องถุลใจ พวกภิกษุประจำอาวาสได้ยินอาการกิริยาเพศภัณฑ์เครื่องหมายอุเทศเสียงเท้าเสียงตบรองเท้าเสียงใจไอจามแล้วสงสัยว่า พวกภิกษุอาคันตุกะมีอยู่หรือไม่ ครั้นสงสัยแล้วไม่ค้นทำอุโบสถต้องทุกกฎค้นแล้วได้เห็นทำอุโบสถด้วยกันหาอาบัติไม่ได้ เห็นแล้วทำอุโบสถแยกกันต้องทุกกฎเห็นแล้วทำอุโบสถโดยมุ่งจะให้แตกกันว่าพวกนั้นจงเสียไปเราไม่ต้องการพวกนั้นต้องทุลใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุอาคันตุกะได้เห็นพวกภิกษุที่อยู่ประจำอาวาส ซึ่งมีสังวาสต่างกันแล้วได้ความเห็นความมีได้ แล้วได้ความเห็นความมีสังวาสเสมอกันจึงไม่ได้ถามสิ่งใด แล้วทำอุโบสถด้วยกันหาอาบัติไม่ได้ ครั้นถามแล้วไม่อาจครอบงำได้แล้วทำอุโบสถด้วยกันต้องทุกกฎ ครั้นครอบงำไม่ได้จึงทำอุโบสถแยกกันหาอาบัติไม่ได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุอาคันตุกะได้เห็นพวกภิกษุประจำอาวาสซึ่งมีสังวาสเสมอกันแล้วเห็นว่ามีสังวาสต่างกัน แต่ไม่ได้ไต่ถาม ได้ทำอุโบสถด้วยกันต้องทุกกฎ ครั้นถามแล้วครอบงำได้ แล้วทำอุโบสถแยกกันต้องทุกกฎครั้นครอบงำได้จึงทำอุโบสถด้วยกันหาอาบัติไม่ได้ พวกภิกษุประจำอาวาสได้เห็นพวกภิกษุอาคันตุกะมีสังวาสต่างกันเข้าใจว่ามีสังวาสเสมอกันจึงไม่ได้ไต่ถาม ทำอุโบสถด้วยกันทีเดียวหาอาบัติไม่ได้ครั้นถามแล้วครอบงำไม่ได้ทำอุโบสถด้วยกันต้องทุกกฎ แต่ครั้นครอบงำไม่ได้ต้องทำอุโบสถแยกกันหาอาบัติไม่ได้ พวกภิกษุประจำอาวาสเห็นพวกภิกษุอาคันตุกะซึ่งมีสังวาสเสมอกัน แต่เห็นว่าต่างกันจึงไม่ไต่ถามแล้วทำอุโบสถด้วยกัน ต้องทุกกฎไต่ถามแล้วครอบงำได้แล้วจึงทำอุโบสถแยกกันก็ต้องทุกกฎ ถ้าครอบงำได้แล้วทำอุโบสถด้วยกันหาอาบัติไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในวันอุโบสถภิกษุไม่ควรไปจากอาวาสที่มีภิกษุ สู่อาวาสที่ไม่มีภิกษุนอกจากสงฆ์ นอกจากอันตราย ในวันอุโบสถไม่ควรไปจากอาวาสที่มีภิกษุสู่ที่ไม่ใช่อาวาส ซึ่งไม่มีภิกษุนอกจากสงฆ์นอกจากอันตราย ในวันอุโบสถไม่ควรไปจากอาวาสที่มีภิกษุ สู่อาวาสหรือสู่ที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งไม่มีภิกษุนอกจากสงฆ์ นอกจากอันตรายในวันอุโบสถควรไปจากที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุจากอาวาสที่ไม่มีภิกษุจากที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งไม่มีภิกษุ จากอาวาสหรือจากที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งไม่มีภิกษุนอกจากสงฆ์นอกจากอันตราย ในวันอุโบสถไม่ควรไปจากอาวาสจากที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุหรือจากอาวาสจากที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งไม่มีภิกษุ จากอาวาสหรือจากที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งไม่มีภิกษุนอกจากสงฆ์นอกจากอันตรายในวันอุโบสถไม่ควรไปจากอาวาสซึ่งมีภิกษุ อันเป็นที่อยู่ของภิกษุทั้งหลายผู้มีสังวาสต่างกันนอกจากสงฆ์นอกจากอันตราย ในวันอุโบสถไม่ควรไปจากอาวาสที่มีภิกษุสู่ที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุอันเป็นที่อยู่ของภิกษุทั้งหลายผู้มีสังวาสต่างกันนอกจากสงฆ์นอกจากอันตราย ในวันอุโบสถไม่ควรไปจากอาวาสที่มีภิกษุสู่อาวาสหรือไม่ใช่อาวาสที่มีภิกษุอันเป็นที่อยู่ของภิกษุทั้งหลายผู้มีสังวาสต่างกัน นอกจากสงฆ์นอกจากอันตรายในวันอุโบสถไม่ควรไปจากที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุ จากอาวาสที่มีภิกษุจากที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุจากอาวาสหรือไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุอันเป็นที่อยู่ของภิกษุทั้งหลายผู้มีสังวาสต่างกัน นอกจากสงฆ์นอกจากมีอันตรายในวันอุโบสถไม่ควรไปจากอาวาสหรือที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุ สู่อาวาสหรือสู่ที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุอันเป็นที่อยู่ของภิกษุทั้งหลายผู้มีสังวาสต่างกัน นอกจากสงฆ์นอกจากมีอันตราย ในวันอุโบสถควรไปจากอาวาสที่มีภิกษุสู่อาวาสที่มีภิกษุซึ่งเป็นที่อยู่ของภิกษุทั้งหลายผู้มีสังวาสเสมอกัน ที่โคตนรู้แล้วว่าอาจไปได้ในวันนั้น ในวันอุโบสถควรไปจากอาวาสหรือจากที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุสู่อาวาสหรือสู่ที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุ อันเป็นที่อยู่ของภิกษุทั้งหลายผู้มีสังวาสเสมอกันซึ่งตนรู้แล้วว่าอาจไปถึงในวันนั้น ในวันอุโบสถควรไปจากที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุสู่อาวาส ซึ่งมีภิกษุหรือสู่ที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุหรือสู่อาวาสสู่ที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุ อันเป็นที่อยู่ของภิกษุทั้งหลาย ผู้มีสังวาสเสมอกันที่ตนรู้แล้วว่าอาจไปได้ในวันนั้น ในวันอุโบสถควรไปจากอาวาสหรือจากที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุสู่อาวาสที่มีภิกษุ สู่ที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุ สู่อาวาสหรือสู่ที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุที่ตนรู้แล้ว ว่าอาจไปได้ในวันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมีพวกภิกษุณีก็ดีนางสิกขามานาก็ดีสามเณรสามเณรีผู้ลาสิกขา ผู้ต้องอันติมวัตถุมานั่งอยู่ด้วยไม่ควรสวดปาติโมกข์ภิกษุใดสวดภิกษุนั้นต้องทุกกฎ เมื่อพวกถูกยกวัดเพราะไม่เห็นอาบัติหรือเพราะไม่แก้ไขอาบัติหรือเพราะไม่สละความเห็นอันลามกมานั่งอยู่ด้วย ก็ไม่ควรสวดปาติโมกข์ภิกษุใดสวดต้องปรับโทษภิกษุนั้นตามสมควร เมื่อพวกปันดาพวกไขยสังวาสหรือพวกไปเข้าที่รีดเดียรถีสัตว์เดรัจฉาน ผู้ฆ่าบิดาผู้ฆ่ามารดาผู้ฆ่าพระอรหันต์ผู้ประทุษร้ายนางภิกษุณีผู้ทำสังฆเภทผู้ทำโลหิตตุบาทผู้เป็นอุปโตพยัญชนกมานั่งอยู่ด้วยไม่ควรสวดปาติโมกข์ภิกษุใดสวดภิกษุนั้นต้องทุกกฎไม่ควรทำอุโบสถด้วยผู้อยู่ปริวาสให้บริสุทธิ์นอกจากที่ประชุมยังไม่เลิกไม่ควรทำอุโบสถติดกันไปนอกจากสังฆสามัคคี สิ้นเนื้อความในอุโบสถขันธกะเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้